สวัสดีครับตอนนี้สถานการณ์ในเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงการสู้รบนี้ลดน้อยลงไปแต่ว่าความน่าสนใจก็เกิดขึ้นตอนนี้ทหารพม่ากำลังส่งกำลังเข้าไปจำนวนมากและน่าจะสามารถผ่านเข้าไปในเมียวดีได้แม้กำลังของกะเหรี่ยง KNU จะพยายามสกัดไว้ก็ตามแน่นอนว่ากะเหรี่ยงก็มีหลายกลุ่มสิ่งที่แอดมินตั้งข้อสังเกตไว้มันก็เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับอันนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วในตอนนี้ว่ากะเหรี่ยง KNA ของหม่องชิตูไปเข้าร่วมกับพม่าแม้ว่า KNA จะยังไม่ถึงขั้นปะทะกับ KNU นี่แบบตรงๆแต่ว่า KNA ก็อำนวยความสะดวกให้กับทหารพม่าในการเดินหน้าเข้าสู่เมียวดีตอนนี้ทหารพม่าก็สามารถยึดเมืองกอกะเละนี้ได้แล้วต่อไปก็คือเมียวดีในขณะที่กำลัง KNU ก็วางกำลังสกัดไว้ที่เทือกเขาดอนนะคาดว่าทหารพม่าจะเข้าเมียวดีได้ไม่เกิน1เดือนนะครับตอนนี้ทหารพม่าก็ได้ทยอยส่งกำลังทางเฮลิคอปเตอร์เข้ามายังฐาน275นี้บ้างแล้วหมายถึงบินข้ามแนวปะทะแนวสกัดเข้ามาลงที่เมียวดีนะครับ ก่อนหน้านี้กำลัง KNU ก็คือ KNLA กับ PDF สามารถยึดเมืองเมียวดีได้แต่ว่าปกครองนี้ไม่ได้ก็คือไม่สามารถเข้ามาบริหารชายแดนได้เพราะว่ามันต้องมีเอกสารผ่านแดนการเข้าออกระบบต่างๆอันนี้เป็นของพม่านะครับทั้งระบบฐานข้อมูลการอนุญาตโน่นนี่นั่นทำให้เกิดการชะงักของการค้าขายชายแดนและก็การเดินทางไปมาระหว่างชายแดนด้วยนะครับตอนแรกกะเหรี่ยง KNU เนี่ยจะเข้ามาวางระบบแทนแต่ว่าทำไม่ได้สรุป KNU บริหารตรงนี้นี่ไม่ได้และตอนนี้คาดว่ากำลังของ KNU ถอยออกจากเมียวดีแล้วและตอนนี้กำลัง KNA ของหม่องชิตูเข้ามาวางกำลังแทนและ KNA ร่วมลาดตระเวนกับทหารพม่าในเมียวดีเป็นแบบนี้ก็ชัดเจนขึ้นมามากว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้หลายฝ่ายคาดว่ากำลังของกะเหรี่ยง KNU ที่สกัดพม่าที่เทือกเขาดอนนะก่อนที่จะเข้าเมียวดีจะไม่สามารถต้านพม่าได้สุดท้ายพม่าจะยึดคืนเมียวดีได้สำเร็จจากการช่วยเหลือจากกะเหรี่ยง KNA ของหม่องชิตูส่วนชะตากรรม KNU จะเป็นอย่างไรแอดมินคิดว่าทหารพม่าคงไม่คิดกวาดล้าง KNU เพราะว่ามันยากไปในตอนนี้พม่าแค่ต้องการเมียวดีคืนเท่านั้นนะครับ ก็เป็นความคืบหน้าในเมียวดีมันก็คงมีคำถามตามมานี่มากมายว่าทำไมกะเหรี่ยงไม่ร่วมมือกันสู้กับพม่าว่าทำไมกะเหรี่ยงไม่สู้เพื่ออิสรภาพแอดมินเคยเล่าไปแล้วว่าความต้องการของกะเหรี่ยงในตอนแรกนี่ต้องการอิสระแต่ว่าพอแยกเป็นกะเหรี่ยงพุทธแล้วก็กะเหรี่ยงคริสต์ความบาดหมางในกะเหรี่ยงนี้ค่อนข้างหนักกะเหรี่ยงเลยลดเป้าหมายลงมาเหลือแค่ขอเป็นสหพันธรัฐและก็อยู่ภายใต้พม่านะครับภูมิศาสตร์ของกะเหรี่ยงไม่มีทางออกสู่ทะเลและทรัพยากรในรัฐไม่เพียงพอที่จะแยกตัวได้ที่สำคัญก็คือกำลังกะเหรี่ยงเนี่ยไม่มีเอกภาพถูกยึดไว้กับผลประโยชน์ในพื้นที่นี้มานานแล้วและกะเหรี่ยงพุทธโอเคกับพม่ามากกว่าเพราะว่าเรื่องราวตอนที่แยกตัวระหว่างกะเหรี่ยงพุทธและก็คริสต์มันหนักมากนะครับบาดแผลฝังลึกในใจยากที่จะลืมจึงทำให้ไม่สามารถคุยกันได้แบบสนิทใจมีความระแวงต่อกันนะครับ อีกเรื่องที่ต้องพูดถึงก็คือทุนจีนที่เข้าไปลงทุนในเมียวดี และก็เป็นฐานของอาชญากรรมกำลังกะเหรี่ยงก็เข้าไปมีผลประโยชน์ด้วยและรัฐบาลจีนสั่งให้รัฐบาลพม่านี่ปราบปรามทุนจีนกับรัฐบาลจีนนี่ไม่เกี่ยวกันนะครับเรื่องนี้จะกลับกันกับเมืองเล้าก่ายในรัฐฉานซึ่งเล้าก่ายพม่าได้ประโยชน์และก็โกก้างนี่เข้ามาปราบปรามจริงๆก็มีข่าวว่ากะเหรี่ยงเนี่ยก็ส่งผลประโยชน์ให้กับพม่านี่เหมือนกันเป็นเหตุผลที่รัฐบาลจีนสั่งให้ปราบแต่ว่าพม่านี่ไม่ปราบนะครับจน KNU เข้ายึดเมียวดีพม่าก็ขู่ว่าจะปราบทุนสีเทาทำให้ KNA ของหม่องชิตู่ต้องร่วมมือกับพม่าก็เพื่อรักษาผลประโยชน์นะครับทำให้ KNU ยึดเมียวดีได้ไม่สำเร็จ ถามว่า KNU KNLA บางส่วนอันนี้ต้องใช้คำนี้กับ PDF จะพลิกสถานการณ์จัดการกับพม่านี้ได้หรือไม่ก็ต้องบอกตามตรงว่ายากมันไม่เหมือนรัฐยะไข่หรือว่าเขตโกกั้งที่พม่านี่พ่ายแพ้แบบต่อเนื่องปัจจัยแวดล้อมไม่เหมือนกันนะครับพม่าทุ่มกำลังเข้ามาในเมียวดีเยอะภายใต้ยุทธการอ่องเซยะพม่านี่มุ่งมั่นมากอ่องเซยะก็คือชื่อเดิมของพระเจ้าอลองพญานะครับเพราะว่าจะเสียเมียวดีนี้ไม่ได้และพม่ามีกะเหรี่ยง KNA ของหม่องชิดตู่นี้คอยช่วยปัญหาตอนนี้ไม่ใช่ว่าพม่าจะยึดคืนเมียวดีนี้ได้ไหมแต่มันอยู่ที่จะแบ่งผลประโยชน์กันอย่างไรมากกว่านะครับและพม่าจะตัดใจปราบทุนสีเทาไหมอันนี้เราก็ต้องติดตามต่อไป